ค่อนข้าง ก็สวัสดีนะครับ วันนี้ก็ออกมาลองรถนะฮะ คือ เพิ่งเปลี่ยนชิวนะ ผมเพิ่งเปลี่ยนชิวเสร็จชิวหน้าเนี่ยฮะ ตอนแรกของเดิมมันเป็นชิวใสนะครับ ก็ ตอนนี้เปลี่ยนเป็น ชิวสโมกนะฮะ ก็ลองดูก็เลยเอาลองออกมาวิ่งตอนกลางคืนดูนะฮะว่า มันเห็นชัดไหมมัน อะไรไหม แต่ว่าเวลาเราขับกลางคืนน่ะ เอ้ยไม่ใช่เวลาเราขับน่ะ ตัวเรานะมันเลยหน้าเรานะมัน เอาไงนะระยะสายตาเรานะมันเลยชิวอยู่แล้วนะครับมันไม่มีปัญหาหรอกแต่ว่า กล้องไง คือกล้องผมมันอยู่ในระยะต่ำกว่าชิวนี่ผมยกชิวไว้สุดเลยนะ คือ ปรับชิวไว้สูงสุดเลยก็ เดี๋ยวจะลองดูว่ามันชัดไหมมันหลอกตาไหมนะฮะแล้วก็อีกสำคัญก็คือ ถ้าขับด้วยความเร็วประมาณหนึ่งเนี่ย มันจะมีงอกแงกมีหลวมไหมอะไรเงี้ยนะครับก็ถ้ามันไม่ดีก็จะกลับไปปรับใช้ชิวเดิมนะ คือผมเป็นคนที่ชอบ เก็บของเดิมไว้นะครับก็คือ <laughs> เมื่อตอนขับเจ้าพันผมก็เปลี่ยนชิวนะ แล้วผมก็เก็บของเดิมไว้อย่างดีเลยนะฮะคือผมรู้สึกว่าของเดิม มันทรงคุณค่าสำหรับผมนะ ก็จะเก็บไว้นะฮะไม่ค่อยได้ใช้งานเท่าไหร่ แต่ว่าของเจ้าพันมันชิวมันไม่มีผลอะไรกับเราไง <laughs> แต่ในมันก็มีนะฮะมันบางทีเราก็มอง ถ้าเรามองใกล้อะเราก็ต้องมองผ่านชิวใช่ไหมครับ แต่ถ้าเรามองไกลมันก็มองข้ามชิวไปหรือถ้าเราปรับชิวให้มันต่ำอ่ะ มันก็จะไม่ได้อยู่ในระยะสายตาเรานะฮะแต่ว่า ถ้าพูดถึงการ แอโรไดนามิกเนี่ยมันจะดีไหมนะฮะแล้วก็มันจะง่องแง่งไหม ประสิทธิภาพมันดีไหมก็เดี๋ยวจะมาลองนะฮะเดี๋ยวไม่รู้ว่าจะมี ที่พอให้ทำความเร็วได้หรือเปล่านะ ก็ถ้าไม่ได้เดี๋ยวต้องออกถนนเส้นนอกนะฮะ เส้นนอกในที่นี้ก็คือเส้นสุขสวัสดิ์นะอันนี้ผมออกมาทางประชาอุทิศนะครับ แต่เท่าที่ดูด้วยสายตาถ้าก้มมองนี่ก็ ค่อนข้างหลอกตาเอาเรื่องนะครับหลอกตากว่า ชิวเดิมนะครับเยอะ เยอะอยู่นะฮะ เพราะฉะนั้นผมก็เลย ไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่นะ อย่างเช่นนะฮะเนี่ยอย่างเช่นเวลาเราจะจอดเราต้องมองพื้นไง ใช่ไหมครับ เวลาเราจะจอดเราต้องมองพื้นอะ มันก็จะลำบาก นะฮะ เราต้องมองพื้นพื้นมันสูงมันต่ำไหมอะไรเงี้ยกลางคืนนะ เดี๋ยวกลางวันต้องไปลองอีกทีนะครับ แต่ถ้ากลางคืนนี่ค่อนข้างลำบากนะมันก็ธรรมดานะฮะมันเป็นชิวดำ ก็ ตอนนี้มันยังไม่ชินนะฮะต้องใช้ความเคยชินสักประเดี๋ยวหนึ่งนะครับ ตลาดนี้เป็นตลาดใหม่นะฮะเป็นตลาดทำทรงคล้ายๆญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อยนะครับก็ตอนนี้กำลังได้รับความนิยมนะ อยู่ใกล้ร้านแมวผมพอดีเลยนะครับ ที่ผมเอามาใส่เพราะว่าชิวนี้มันสั่งสกรีนตัวหนังสือได้ไง <laughs> แล้วผมก็สั่งสกรีนชื่อช่องผมมานะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ่ายให้ดูนะครับ ด้วยความเร็วประมาณ90นะฮะ ชิวยังนิ่งอยู่นะครับก็ ถือว่าแข็งแรงทนทานอยู่เหมือนกันนะ เดี๋ยวเราจะไปถึงไหน เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับเพราะว่า <laughs> น้ำมันรถผมมันก็ไปได้ไม่ไกลนะวิ่งได้อีก83กิโลนะครับ83โลเนี่ยวิ่งจริงๆเนี่ยไม่รู้จะถึงหรือเปล่านะครับ ก็ดูว่า จะไปได้สักประมาณไหนนะครับ ตอนแรกที่ออกมาลองก็คิดว่า มันน่าจะมีผลเกี่ยวกับการมองเห็นนะสมมุติว่าเราไป ขับไนท์ไรท์ที่ไหนนะฮะเพราะว่า เผื่อไปอุทยานอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันต้องขับกลางคืนเนาะ ก็กลัวว่ามันจะเป็นปัญหานะครับแต่ว่าไม่เป็นเพราะว่าลืมไปว่าหัวเรานะมันเลยชิวนะครับ หัวเรามันเลยชิวออกไปนะฮะสูงกว่าชิวเราจะมองข้ามชิวไปเพราะฉะนั้น ความมืดของชิวไม่มีผลต่อการขับนะครับ คนห่วงก็แค่กล้องนะเพราะว่า กล้องผมเท่าที่ถ่ายมาหลายๆคลิปตอนขับเนี่ยมันก็อยู่ ใต้ชิวไง มันก็ กลัวว่ามันจะหลอกตานะเพราะชิวมันหลอกตาพอสมควรเลยนะ นะฮะ ไอชิวที่ติดมากับรถอะชิวของ BM อะ ว้าวเกิดอะไรขึ้น ชิวของ BM ที่ติดมากับรถไม่ได้หลอกตานะเยอะเท่านี้นะครับ คือมีนิดหน่อยแหละตามภาษาพลาสติกนะฮะแต่ว่า ด้วยความมันเป็นชิวใสหรือเปล่าผมไม่แน่ใจแต่ว่ามันไม่เยอะ ตอนที่ผมติดตั้งก็ผมก็ดูแล้วนะฮะว่า เอามาสองอันมาเทียบกันเลยก็คือชิวใสมัน แต่ธรรมดานะฮะอันนี้มัน 1,340 บาทนะครับ ก็ตามราคาแหละแต่ผมว่า สวยนะ เขาตัดมาสวยเลยละครับ ทางที่นี่จะค่อนข้างเปี่ยวนะฮะเส้นคู่สร้างนะครับ ใครที่อยู่แถวนี้ก็จะรู้นะ คือกลางวันนะพลุกพล่านนะครับแต่กลางคืนมันก็จะอย่างเงี้ยมันก็จะเปลี่ยวๆนะฮะ ผมยังไม่ได้กาดไฟหน้ามาเลย จริงๆอยากจะได้กาดไฟหน้าก่อนถึงจะออกไปซิ่งที่นู่นที่นี่นะครับ นี่ยังไม่ได้เลยนะฮะก็มันยังมาไม่ถึง กลัวหินดีดใส่นะครับ กาดสปอตไลท์ก็เหมือนกันนะ น่าจะต้องมีนะครับ นี่ผมเจอคอสะพานผมไม่ผ่อนเลยนะทุกคน <laughs> กระโดดเอากระโดดเอา แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะฮะมามืดๆงี้ก็ดีอย่างหนึ่งคือ ไฟหน้าของ GSA นะครับ <coughs> ค่อนข้างสว่างนะครับไฟหน้านะแต่ตัวสปอตไลท์ก็ พอไฟหน้าเสริมกับสปอตไลท์อ่ะมันเลยทำให้ มันดูสว่างนะครับ แต่ว่าเห็นคนเขาบอกว่าสปอตไลท์ที่แถมมากับ รถน่ะ ไม่สว่างนะครับแต่ผมว่า ถ้ามันรวมกับไฟหน้าแล้วมันก็เป็นแสงสว่างที่เพียงพอแล้วนะครับ สำหรับการขับรถกลางคืนนะฮะ แต่ถ้าติดเพิ่มอีกสักครู่หนึ่งมันก็จะดีนะครับ เนี่ยผมว่ามันก็เพียงพอนะมันก็สว่างอะ ยิ่งถ้าเราไปบนเขาไปอะไรเงี้ยทางที่มันมืดๆทางออก ชนบทอะไรเงี้ยผมว่ายิ่งสว่างเลยล่ะครับอันนี้มันดูไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่เพราะว่าแสงไฟจากข้างนอกมันก็สว่างไง ประมาณนี้นะฮะ ก็รีวิวจากการใช้งานจริงนะครับทั้งกลางวันและกลางคืนนะครับ ถ้าเราปิดสปอตไลท์เดี๋ยว ไปตรงไหนที่มันมืดๆแล้วเราปิดสปอตไลท์ ดูสิมันต่างกันเยอะไหมนะฮะ แต่ตรงนี้มันก็รถเยอะอีกอะ รถเยอะมันก็มีไฟของรถคันอื่นมาอีกนะฮะ เดี๋ยวผมลองปิดสปอตไลท์นะ เดี๋ยวนะตรงนี้มันไฟมันเยอะไปหน่อย โอ้ไฟมันสว่างจังเลย <laughs> น่าจะไม่ได้ลองนะน่าจะไปลองแถวๆนู่นนะออกต่างจังหวัดเมื่อไหร่นะตรงนี้ก็ได้ ปึ๊บ มันปิดยังวะ ทำไมมันดูไม่ต่างเลยวะ ปึ๊บ เออว่าเฮ้ยทุกคนจริงๆเลยฮะ ไอ้ที่เห็นข้างหน้านี่คือของไฟหน้าล้วนๆเลยนะครับ ไฟสปอตไลท์ <laughs> มีกระจึงหนึ่งเปิดปิดเปิดปิดนี่แบบ ไม่มีผลเลยฮะมันมีผลตรงพื้นน่ะหน่อยเดียว ไฟสปอตไลท์คู่ตัวที่ติดมากับรถ GS นะครับ GSA นะ GS ไม่มีให้นะครับต้องเป็น GSA ไฟสปอตไลท์คู่ตัวไม่สว่างนะครับ ผมว่าพึ่งพาไม่ได้เลยนะ ไม่น่าละคนเขาถึงไปติดเพิ่มกันนะครับ อ๋อตอนแรกผมก็คิดว่ามีคู่เดียวก็น่าจะพอแล้วนะ เพราะว่าผมไม่ได้ขับกลางคืนไปที่ไหนอะไรยังไงบ่อยๆนะฮะ แต่ผมว่า <laughs> มีไว้อีกสักคู่หนึ่งก็น่าจะดีนะ โอ้ผมปิดผมเปิดผมดูไม่ต่างเลยอะ มันต้องก้มไปดูที่ตัวสปอตไลท์มันจะไปสว่างที่พื้นนะครับ เดี๋ยวไปที่บ้านแล้วเดี๋ยวลองดูอีกทีนะครับ โอ้ถ้าอย่างนี้ไม่พอนะ <laughs> ตายแล้วผมนึกว่าอันนี้คือไฟที่มันเสริมกันแล้วระหว่างไฟหน้ากับไฟสปอตไลท์นะครับ เปล่าว่ะไม่ใช่นี่ไฟหน้าล้วนๆเลยนะแสดงว่าไฟหน้าสว่างมากนะฮะ แต่ไฟสปอตไลท์นี่ไม่เอาอ่าวเลยครับ <laughs> เรามารีวิวชิวกันไม่ใช่เหรอ <laughs> เรามารีวิว windshield กันนะครับ มันยังหัวค่ำอยู่นะมอไซค์เยอะนะครับ เท่าที่บอกได้ตอนนี้ก็คือชิวนิ่งนะครับแต่ว่ายังไม่ได้ขึ้นความมันไม่ได้มีจังหวะขึ้นความเร็ว100กว่าสักทีนะ ก็ณความเร็วนะปัจจุบันนี้ชิวถือว่ายังนิ่งอยู่นะฮะ เพราะว่ามันก็ถือว่าแน่นนะ เขาก็ทำมาเป๊ะนะครับแต่ว่า ผมติดอย่างเดียวเรื่องการหลอกตานะครับ เนี่ยโอเคเลยนะ ไม่กระดิกเลยนะฮะความเร็ว 94 95 นะครับ ขนาดปรับไว้สูงสุดนะสูงสุดเนี่ยมันก็จะโต้ลมมากสุดใช่ไหม โอเคนะครับก็คือ ถือว่าใช้ได้นะครับ แน่นดีนะครับหนึบ ลองปรับไว้ต่ำหน่อย เอาลงหน่อย ลองเอาลง อันนี้คือเอาลงนะ เราจะไม่พูดถึงแรงลมที่มันมาผ่านชิววินชิวมาปะทะเรานะฮะเพราะว่า มันก็เหมือนของเดิมแหละเพราะว่ามันขนาดเท่าเดิมนะครับ แต่เราจะมาพูดถึง ความแน่นความหนึบอะไรเงี้ยว่าหลวมไหมนะครับ ในความเร็วที่100กว่าก็ถือว่ายังโอเคนะครับ ไม่มี ความหลวมความสั่นอะไรให้เห็นนะฮะ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ถ้าตัดเรื่องหลอกตาออกไปนะ ก็ทุกอย่างถือว่า perfect นะครับ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนกลางวันเรามาดูกันอีก อย่างหนึ่งนะฮะว่าขับกลางคืนเป็นยังไงขับกลางวันเป็นยังไงนะฮะสำหรับการขับกลางวันผมว่าน่าจะช่วยได้เยอะนะครับเพราะว่ามันเป็นชิวดำนะฮะเป็นสโมกนะครับ มันจะช่วยอาจจะช่วยแบบกรองแสงให้เรานิดนึงนะครับเราอาจจะมองจอขึ้นชัด กว่าเดิมนิดนึงนะครับ ก็ เนี่ยนะฮะ แต่ว่าไอ้เรื่องมองจอมัน <laughs> ผมก็มีซื้อตัวช่วยมาเพิ่มนะผมก็ซื้อที่ กันไอ้เนี่ยเขาเรียกอะไรกันแสงเนี่ยมาใส่มาติดจอเพิ่มนะครับ แล้วก็ซื้อ แผ่นกันรอยนะมาติดนะมันก็จะทำให้ไม่ค่อยสะท้อนแสงแดดเท่าไหร่นะครับแต่ว่า จะได้ชิลช่วยด้วยมันก็จะดีขึ้นไปอีกใช่ไหมครับ โอเค เอาละ <laughs> น้ำมันจะหมดแล้วครับ เอ้ามันเป็นภาษาไทยเหรอเอ้ยผมไม่ได้สังเกต <laughs> ตอนในพันมันเป็นภาษาอังกฤษไง น้ำมันเชื้อเพลิงนะครับถึงระดับสำรองนะ โปรดขับเข้าสถานีบริการน้ำมันที่กำลังจะถึงนะครับ ปิดไปก่อนนะฮะก็ เรายังไม่เข้านะครับเพราะว่าเราไม่ได้เอาตังค์ออกมา ไว้พรุ่งนี้แล้วกันนะครับ ขับได้76กิโลเนี่ย ก็เจ้าคันนี้นะฮะ GSA นะครับ 1250 GSA ของผมเนี่ย ผมซื้อมานี่ก็ <laughs> ถ้าเทียบจำนวนการขับนะครับกับเจ้าพันผมขับคันนี้บ่อยกว่านะ เทียบกันวันต่อวันนะฮะเพราะเจ้าพันนี่ ผมจอดสนิทเลยนะครับเป็นอาทิตย์อาทิตย์นะบางที2 อาทิตย์ไม่ได้ขับเลยนะครับ เพราะว่าไม่รู้จะขับไปไหนนะฮะ แล้วก็ ผม พอเรามันตั้ง แง่กับมันแล้วว่าเอสพันมันเหนื่อยมันเมื่อยอะไรเงี้ยเราก็ไม่อยากขับนะครับแต่พอคันนี้มันขับสบายก็ มันก็เลย อยากขับนะผมอยากออกมันทุกวันเลยเนี่ย นี่ผมออกทุกวันเลยจริงๆนะ คือเนี่ยแค่ขับ ขอให้ได้ขับออกมาวนสักนิดนึงก็ยังดีอ่ะ ผมได้รถมาวันพุธที่แล้วใช่ไหมเดี๋ยวขอดูหน่อย ผมขับไป 433 โลแล้วอะวันพุธที่แล้ว นี่ก็วันพุธใช่ไหม อาทิตย์หนึ่งพอดีนะครับ ขับไป 400 กว่าโลนะครับ ก็นะครับผม
ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วก็ หวังว่าในคลิปต่อๆไปก็จะรอชมกันอยู่นะ ยังไงวันนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ